อีกเหรียญหนึ่งนะครับพี่น้องอีกเหรียญหนึ่งตัวนี้ ดูซินะครับพี่น้องก็คงจะเคยเห็นนะครับลักษณะแบบนี้ นะครับคงจะเคยเห็นคงจะเคยมีนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับหลายๆท่านนั้นสอบถามมาว่าแบบนี้มีราคาหรือเปล่าบางคนก็อาจจะมีที่มันห่างสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้านะอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าเอาละสิวันนี้กษาปณ์เมืองสยามนะครับก็มาพร้อมกับ เหรียญ10 บาทพี่น้องเหรียญ10 บาทพี่น้องนั้น ยังคงค้างคาใจกันนะครับกับ3 ปีพศ จะเป็นอย่างไรพี่น้องเป็นอย่างไรเดี๋ยวกษาปณ์เมืองสยามจะนำเอาข้อมูลต่างๆนั้นมาฝากพี่ๆน้องๆก่อนที่เราจะเข้าไปในข้อมูลของเหรียญนะครับก็ขอชี้แจงนะครับจุดประสงค์ต่างๆของทางช่องของเราให้กับพี่ๆน้องๆฟังนะครับหลายๆท่านก็ยังไม่เข้าใจเนาะยังไม่ได้รับข้อมูลก็คืออาจจะ ดูไม่ถูกคลิปเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดกำลังรับชมคลิปอยู่นะครับ ก็จุดประสงค์ของทางช่องของเรานะครับกษาปณ์เมืองสยาม จัดทำเกี่ยวกับพวกข้อมูลต่างๆการรีวิวเหรียญกษาปณ์นะครับเนาะและก็นำข้อมูลต่างๆของเหรียญกษาปณ์ไม่ว่าเหรียญปีพศใดนะครับเหรียญชนิดไหนเอาข้อมูล ที่มีการรวบรวมต่างๆนั้นเอามาฝากพี่ๆน้องๆนะครับเพื่อทำการแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับนั่นคือจุดประสงค์นะครับ ทางช่องของเรานั้นไม่ใช่ร้านรับซื้อเหรียญนะครับต้อง แจ้งพี่ๆน้องๆให้เข้าใจช่องของเราไม่ใช่ร้านรับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับแต่ที่ทางช่องของเรานั้นรับซื้ออาจจะบางปีบางพศนะครับที่ทางช่องของเรานั้นมีความต้องการในการเก็บสะสมนะครับในบางรุ่นบางปีพศที่ทางช่องของเรานั้นไม่มีนะครับเรา จำเป็นต้องทำการรับซื้อนะครับบางเหรียญบางรุ่นเท่านั้นนะครับนั่นคือ ช่องของเรานะครับพี่น้องขอความเห็นใจนะครับหลายๆท่านนั้นก็คง ไม่เข้าใจนะครับไม่เข้าใจในจุดประสงค์ของทางช่องของเราถึงแม้ว่าเราจะ มีข้อความต่างๆเนาะมีคำอธิบายต่างๆเอาไว้ให้พี่ๆน้องๆแต่ก็หลายๆท่านก็คงจะไม่ได้อ่านกันนะครับไม่ได้อ่านกันก็เลยขอประชาสัมพันธ์ณที่นี้นะครับบางรุ่นบางพศเท่านั้นที่ เราจำเป็นต้อง ประกาศรับซื้อบ้างนะครับอาจจะมีบ้างละนะครับในการเก็บสะสมเพราะว่าเหรียญกษาปณ์ไทยนั้นมีเยอะมากมายนะครับไม่ว่ารุ่นใดปีพศไหนเยอะแยะมากมายนะครับส่วนความสวยงามนั้น หลายๆคนก็มีความต้องการเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงทางช่องของเราด้วยนะครับบางรุ่นบางพศเท่านั้นนะพี่น้องไม่ได้รับซื้อโดยทั่วไปและก็ไม่มีหน้าร้านนะครับไม่ได้ ซื้อเชิงพาณิชย์อะไรนะครับพี่น้องอันนี้หวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจเราไปที่เหรียญของเรานะครับเนาะ นะครับ เราไปที่เหรียญของเรานะครับเหรียญ10 บาทนะครับที่มีการผลิตมา ใช้ในการทดแทนธนบัตรชนิด ฉบับ 10 บาทนั่นเองนะครับก็มีการยกเลิกไปเมื่อปี 3031 นะครับเนาะมีการยกเลิกธนบัตรไปนะครับในปี 30 หรือปี 31 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีการ ผลิตเหรียญ ชนิดราคา 10 บาทนี้นะครับขึ้นมาใช้ในการทดแทนธนบัตรนะครับเนื่องจากว่าธนบัตรนั้น จะต้องมีการนะครับลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์ต่างๆเนาะและก็อีกที่สำคัญก็คือการสึกหรอหรือว่าการชำรุดนั้น ธนบัตรนั้นมีความเสี่ยงที่มากกว่านะครับการสึกหรอที่มากกว่าความ เสียหายนะครับต่างๆนั้นมีมากกว่าเหรียญเพราะว่าเหรียญเนี่ยนะครับก็จะเป็นโลหะ นะครับเป็นโลหะที่มีเนื้อที่แข็งนะครับทนต่อการใช้งานต่างๆนั่นเองนะครับเนาะเหรียญของเราก็เลยเป็นที่มาที่ไปนะหลายๆ ปีพศด้วยกันนะครับที่เขาบอกว่าเหรียญกระสาบเนี่ยเขามีมูลค่าในตัวของเขา เนื่องจากว่าเนื้อของเขานั่นเองเนาะที่เป็นโลหะนะครับที่เป็นโลหะ ถือว่ามีมูลค่าในตัวนะครับมีมูลค่าในตัวหนึ่งก็คือเนื้อนิกเกิลนะครับเนื้อนิกเกิลและก็เนื้ออลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ ตัวนี้เขามีราคาอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับ มิหนำซ้ำในปีบางปีพศก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความต้องการในตลาดนะครับนักสะสมต่างๆนะครับก็มีราคาค่อนข้างสูงด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9นะครับภายในวงขอบเหรียญเราจะเห็นได้ว่าหลายๆปีพศนะครับจะมีการสึกหรอเยอะมากๆนะครับพี่น้องถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดนะครับคิดอยากจะเก็บสะสมอยากจะผันตัวมาเป็นนักสะสมต่างๆนะครับก็อยากจะให้หนึ่งนะครับข้อมูลต่างๆนะพี่น้องจะต้องศึกษาและมีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเหรียญกระสาบ ของแต่ละรุ่นแต่ละปีพศนะครับ เมื่อเรารู้ข้อมูลต่างๆการผลิตการประเมินอะไรต่างๆแล้วเราจะรู้ว่าเอ๊ะเราจะเก็บเหรียญของปีพศใดนะครับจะสร้างมูลค่าให้เรานะครับพี่น้อง นี่คือด้านหน้านะครับวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบ ส่วนด้านหลังนะพี่น้องด้านหลังนั้นเป็นพระปรางวัดอรุณราชวรารามปีพศนี้ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ติด top เลยทีเดียวนะพี่น้องติด top นะครับตัวนี้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันโดยทั่วไปนะครับคงไม่ต้องบอกนะครับว่า เขาซื้อขายกันยังไงนะครับพี่น้องเยอะมากๆนะพี่น้องมีลู่ทางอะไรต่างๆนานานะครับยิ่งสมัยนี้การซื้อขายผ่านทางสื่อออนไลน์นั้นไม่ต้องพูดถึงนะเราไม่ต้องไป เล่ขายอะไรเลยนะครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องไปตั้งแผงต่างๆนะครับ เราอยู่บ้านเราก็สามารถขายข้าวขายของขายสินค้าต่างๆได้นะครับเดี๋ยวนี้มือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำการค้าการขายได้แล้วนะครับปีพุทธศักราช 2541 นะครับผลิตออกมาทั้งสิ้น 980,000 เหรียญ UNC นั้นถึง 2,000 บาทนะครับแต่เหรียญที่เราเห็นกันอยู่ทำไมเขาซื้อขายกันถูกจังนะครับการที่ซื้อขายถูกนี่ก็คืออย่างที่ท่านเห็นนี่แหละนะครับอย่างที่ท่านเห็น ก็คือความสึกหรอนั่นเองนะครับความสึกหรอมันมีมากมายนะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ.นี้เมื่อเทียบกับเหรียญติดอันดับ3อันดับ2นะครับถือว่าอันดับ2เนาะ ปี41นี่ถือว่าเป็นอันดับ1เพราะว่าอันดับ1นั้นคือไม่มีแล้วนะครับไม่มีให้เราได้ค้นหาหรือว่าเก็บสะสมแล้วนะครับเหรียญปีพ.ศ.นี้จึงได้เป็นเหรียญอันดับ1นะครับถือได้ว่าเป็นอันดับ1นั่นเองนะครับส่วนอันดับ2ก็อย่างที่บอกนะครับอย่างที่บอกอย่างที่หลายๆคลิปเขาทำออกมานะครับก็คือปีพุทธศักราช 2531 นะครับส่วนอันดับ3ก็คือปีพ.ศ. 2542 นั่นเอง นะครับส่วนราคาก็อยู่ที่สภาพเหรียญนะพี่น้องอยู่ที่สภาพเหรียญของพี่ๆน้องๆจะมีความโดดเด่นและความสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะครับและอีกเหรียญต่อไปนะพี่น้องโอ้โหเงาวับเลยทีเดียวนะครับแวววับวาวเลยนะครับนี่คือปีพ.ศ. 2551 นะพี่น้องถือได้ว่าสวยนะถือได้ว่าสวยนะครับพี่น้องดูนะครับลวดลายต่างๆของเขา สวยงามมากนะพี่น้องสวยงามมากๆเลยนะครับยังคงความสภาพสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นลวดลายต่างๆวงขอบต่างๆสภาพผิวเหรียญต่างๆนะครับถือว่าสมบูรณ์นะครับเหรียญปีพ.ศ.นี้เขาเพิ่งจะผลิตออกมา ก็คงจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับตัวนี้เนาะปีพุทธศักราช 2551 นะครับยอดการผลิตนั้นอยู่ที่ 179,165,360 เหรียญ นะพี่น้องผลิตออกมาค่อนข้างเยอะมากเลยและอีกเหรียญหนึ่งนะครับพี่น้องอีกเหรียญหนึ่งตัวนี้ ดูซินะครับพี่น้องก็คงจะเคยเห็นนะครับลักษณะแบบนี้ นะครับคงจะเคยเห็นคงจะเคยมีนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับหลายๆท่านนั้นสอบถามมาว่าแบบนี้มีราคาหรือเปล่าบางคนก็อาจจะมีที่มันห่างมากกว่านี้นะครับแต่ลักษณะแบบนี้นะครับความต้องการในตลาดนักสะสมนั้นยังไม่มีเนาะ ยังไม่มีนะครับซึ่งว่าเป็นการลักษณะปั๊มเบลอนะครับ แม่แบบแม่พิมพ์นั้นเบลอนะครับเบียดข้างก็เลยทำให้ช่องว่างตรงนี้มันเยอะนั่นเองนะพี่น้องเป็นปกตินะครับส่วนด้านหลัง นะพี่น้องด้านหลังนี้เราจะเห็นได้ถึงความพิเศษนะครับปีพุทธศักราช 2549 นี้มีความพิเศษเยอะมากนะครับในลักษณะแบบนี้พี่น้องดูนะครับ ดูนะครับพี่น้อง เอา แบบนี้นะพี่น้อง พี่น้องคงจะเคยเห็นนะครับ ที่มีการประกาศรับซื้อกันนะครับโดยทั่วไปเนาะแต่หลายๆท่านนะครับเนาะก็ไม่ได้เหมารวมกันนะครับว่า จะมีความต้องการเหมือนกันทั้งหมดนะครับก็อาจจะมีเพียงแค่บางท่านเท่านั้นเองนะครับเนาะเหรียญที่มีความผิดปกติลักษณะแบบนี้นะครับแต่ส่วนเหรียญที่เป็นลักษณะ ปั๊มเบี้ยวหรือว่าไส้แตกนั้นตัวนั้นเชื่อได้เลยว่ามีราคาแน่นอนเนาะพี่น้องแต่ถ้าแบบนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะครับที่มีความต้องการส่วนราคาก็มีตั้งแต่60 70 80 90 100ประมาณนั้นนะครับ ทุกอย่างนั้นอยู่ที่ จำนวนการผลิตปีพ.ศ.และ ความสวยงามนะครับ สภาพเหรียญนั่นเองนะครับจะมีราคาหรือไม่มีราคานะครับ นี่คือเหรียญทั้ง3เหรียญนะครับเหรียญทั้ง3เหรียญที่กษาปณ์เมืองสยามได้นำเอามาฝากพี่ๆน้องๆนะครับหลายๆท่านก็สอบถามมานะครับลักษณะแบบนี้เนาะ ก็หวังว่าคงจะตอบคำถามพี่ๆน้องๆได้นะครับสำหรับช่องของเรานะครับมีจุดประสงค์อย่างไรนะครับพี่น้อง ก็เพื่อที่จะแบ่งปันข้อมูลกันนะครับแบ่งปันประสบการณ์นะครับและก็อาจจะมีซื้อขายบ้างนะครับไม่ใช่ร้านรับซื้อนะครับไม่ใช่ร้านรับซื้ออาจจะมีซื้อขายบ้างเพื่อการเก็บสะสมนะครับบางรุ่นบางพศเท่านั้นเองหวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตามช่องกษาปณ์เมืองสยาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ